ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ก็มาถึงคิวของ Energy Oracle Cards นะคะ ชุดนี้มั่นใจได้ว่าเพื่อนๆ หลายๆคนมีแล้วนะคะ แต่ว่า เรายังไม่มีไง <laughs> ก็เลยแบบว่าอยากจะนำมา แนะนำมาเปิดกล่องให้ดูกันนิดนึงละกันเนาะว่าสำหรับน้องๆที่อาจจะยังไม่มีชุดนี้นะคะ จะได้เห็น หน้าไพ่กันนะคะ ว่ามีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะคะ มีพลังงานดึงดูดได้มากน้อยแค่ไหน และพลังงานเนี้ยจะสร้างพลังงานบวกให้กับเราได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ คนแต่งเนี่ยค่ะก็คือคุณ Sandra Ann Taylor นะคะนะเดี๋ยวเราให้ดูด้านหน้าด้านหลังก่อนนะคะ ด้านหลังเนี่ยนะคะก็ จะ คุยเขาเรียกอะไรนะ จะพูดถึงเล็กๆเนาะเรื่องราวของไพ่ชุดนี้นะคะ แล้วก็ บอกว่ามันง่ายที่จะใช้นะ มันใช้ได้ง่ายมากๆเลย แล้วมันก็จะทำให้คุณเนี่ยเข้าใจถึงวิธีการว่าเราจะสร้าง เรียกว่าให้ตัวเองสงบ หรือสร้างสมาธิสร้างจิต เขาเรียกว่าอะไรนะ มีสติ มีสมาธิยังไงนะคะ ฝรั่งคงไม่ได้ใช้คำว่าสมาธิใช่ไหม แต่ก็คืออารมณ์ประมาณแบบเราจะสงบ เราจะอยู่โฟกัสอยู่กับอารมณ์เดียวได้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เราสามารถทำสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นเนาะ ถ้าเรามี concentrate เรามี conscious ให้แบบ เกิดขึ้นเนาะกับตัวเราอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันก็จะช่วยพอเรามีสมาธิมี เรียกว่าจิตมันเหมือนอารมณ์เปรียบเทียบเนาะ อารมณ์จิตละเอียดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ มันจะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเปิดเผยหรือว่าปลดปล่อยสิ่งที่มันกำลังเป็นพลังงานที่มันบล็อกเราอยู่ได้เหมือนกันเนาะ โอเคค่ะ ก็สงบไปแล้ว <laughs> นะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้ต่อ คือเขาพูดถึงในเรื่องของสติ พูดถึงเรื่องของสมาธิ พอมันทำให้เรามีความสงบนิ่งมากขึ้นเนี่ย มันจะทำให้เราสามารถที่จะ เปิดเผย เขาเรียกว่าอะไรนะ สิ่งที่มันซ่อนอยู่ หรือมันเป็นอะไรที่มันบล็อกความก้าวหน้า หรือความแบบสำเร็จของเราไว้อะค่ะ เนี่ยนะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถรู้ตรงนี้ได้ หรือปลดล็อกตรงนี้ได้ มันทำให้ชีวิตเราประสบกับความสำเร็จ และมีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นเนาะ โอเค ไพ่ชุดนี้ก็เลยออกมาบอกแบบนี้ค่ะ ออกมาเพื่อที่จะช่วยให้คุณปลดล็อก มีพลังงานดีๆ ที่จะปลดล็อกให้กับชีวิตได้ ให้สร้างความก้าวหน้าให้เกิดขึ้นได้เนาะ โอเค สำหรับคุณซานดราคนนี้เขาคือใครหรอ เขาก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบคล้ายๆกับ healer พวกนี้นะคะ ซึ่งจะมีประสบการณ์มาในมุมของการ เรื่องของจิตบำบัด เรื่องของจิตวิทยาอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีประสบการณ์มาทางด้านนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเข้าใจในเรื่องของพลังงานแบบนี้เนาะ โอเค ไพ่ชุดนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 53 ใบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูข้างในกัน จะเปิดค่อนข้างยากนิดนึงเนาะชุดนี้นะคะ โอ้ว้าว นี่นะคะ ออกมาเรียบร้อยแล้วชุดนี้ เดี๋ยวเรามาดูคู่มือกันก่อนนะคะ เขาจะมีคู่มือมาให้ โอ้โห คู่มือหนาตึกมากๆเลย หนามากค่ะ เป็นอารมณ์แบบ Pocket Book แต่เป็น Pocket Book ที่แบบหนักกระเป๋าเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีทั้งหมด 176 หน้าที่ให้ข้อมูลไว้นะคะ 176 หน้า แล้วก็ในส่วนของค่ายที่ Energy Oracle Cards นะคะ ก็คือเป็นของ Hay House นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเรามาดู โอ้ คนนี้เนี่ย นอกจากเขาจะเป็นแบบ Healer พวกนี้ด้วย ก็จะยังเป็น เรียกว่าเขียนหนังสือไว้ในหลายๆผลงานเขาเนี่ย จะมีเยอะมากเลยเนาะ นี่นะคะ ก็จะมีเขียนเกี่ยวกับ past life ด้วยนะ พูดถึงเรื่องของกฎแห่งการดึงดูดก็มีด้วยนะคะ เรื่องราวของความสำเร็จ เรื่องราวของทำยังไงถึงสำเร็จ อารมณ์คล้ายๆอย่างนั้นนะคะ เนาะ ทีนี้ในส่วน 53 ใบก็จะมีตามนี้นะคะ แล้วก็ด้านหลังสุดก็จะเป็นพูดถึงผู้เขียนผู้แต่งนะคะ คนวาดภาพชุดนี้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูถัดมา เขาก็จะเกริ่นนำเกี่ยวกับไพ่ของเขาแหละค่ะว่าอันนี้ถูกดีไซน์ออกมาเพื่อที่ก็เหมือนเมื่อกี้ที่เราเล่าให้ฟังแล้วนะคะ จากหลังกล่องที่เขาสรุปออกมาแล้วนะคะ ก็จะเป็น สร้างพลังงานบวกที่มันเป็นแบบเป็นพลังงานที่สามารถนำไปใช้แล้วก็ปลดล็อกชีวิตปลดล็อกความสำเร็จของตัวเราได้ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ในส่วนอันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องราวของการอ่านไพ่ของเขาวิธีการใช้ไพ่ของเขานะคะ จะเตรียมไพ่ยังไง เริ่มแรกนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะพูดถึงเรื่องของสเปรดของไพ่แล้วก็การตั้งคำถามว่าควรตั้งคำถามแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นแบบ 1 ใบนะคะ ดึงขึ้นมาใบหนึ่ง The one card pull นั่นเอง before pulling card pause for a moment เห็นไหม เขาก็จะต้องทำให้จิตสงบก่อนที่จะเลือกไพ่เหมือนกันเนาะ เวลาเล่น pick a card เพื่อนๆเคยเล่นกันเนาะ pick a card สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากเป็นทริคสำคัญเนาะ ก็คือการตั้งสมาธิให้นิ่ง จิตให้นิ่ง ไม่ใช่แบบว่ากำลังทำอย่างอื่นอยู่ เปิดมาดูผ่านๆอะไรเงี้ยนะ pick a card อันนั้นน่ะไม่แม่นแน่ชัวร์รับรองนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลองดูนะ อันนี้ให้ทดสอบดู เราลองแบบตั้งจิตให้นิ่งเนาะ อาจจะสูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆนะคะ สักประมาณ 3-5 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ลองดูนะคะ แล้วก็ค่อยเลือกไพ่ มันอาจจะโฟกัสได้ดีกว่า แล้วก็เลือกได้แม่นตรงกว่า ใกล้เคียงกว่าอะไรอย่างงี้ อันนี้ให้ทดสอบดู อันนี้ไม่ได้บอกว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะ แต่ลองดูค่ะ ลองดูนะคะ โอเค 3 ใบค่ะ ไพ่ 3 card spread นะคะ แล้วก็ 7 ใบ แล้วอันนี้ 9 ใบค่ะ ส่วนถัดมาเป็น The Road นะคะ เป็น spread ที่ favorite ของเขาเลยนะ ของคนแต่งนะคะ มันง่ายมาก แต่ว่ามันทำให้เกิดเข้าถึง เขาเรียกว่าอะไรนะ ญาณหยั่งรู้ <laughs> อารมณ์ประมาณนี้แบบมันทำให้แบบมีประสิทธิภาพมากเลย เขาบอกว่าอย่างนั้นนะคะ เป็นเรื่องราวของ process แล้วก็ ผลลัพธ์อารมณ์คล้ายๆอย่างนั้นนะ เดี๋ยวต้องไปนั่งดูว่า spread ของเขาคืออะไร The Road นะคะ แล้วก็ <coughs> ในส่วนของถัดมาก็คือจะเป็นความหมายของไพ่หรือของการ์ดชุดนี้แล้วนะคะ เริ่มแรกก็คือจะเป็นหมายเลขของไพ่เพื่อที่เราจะได้ตามไพ่ได้ถูกนะคะ แล้วก็ตัวไพ่ตัวอย่างไพ่นะคะ ตัวอย่างการ์ด แล้วก็ชื่อของการ์ดตัวนั้นๆ และถัดมาด้านล่างนี้ก็จะบอกถึงว่า keyword หรือว่า ความหมายหลักๆของไพ่ใบนี้ key มันคืออะไรนะคะ หลักมันคืออะไร เราจะได้เข้าใจ concept ของเขานะคะ แล้วที่สำคัญคือ ไพ่ชุดนี้นะคะ เขาอ่านได้ทั้งหัวตั้งและหัวกลับเลยนะคะ reverse ก็ได้เห็นไหมเนี่ยค่ะ อย่าง The Sun เองเนี่ย The Sun มองในมุมของความที่แบบ มีเรื่องราวใหม่ๆ สร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ หรือความคิดสร้างสรรค์ก็ได้เนาะ การกำเนิดเกิดใหม่ของสิ่งต่างๆก็ได้เหมือนกัน อย่างเช่น อาจจะแบบ มีลูก หรือว่าคลอดอะเนาะ หรือว่าเรื่องราวของการออกโปรเจกต์ใหม่ หรือการคิดค้นโปรเจกต์ใหม่ หรือการแบบออกแบบ publish หนังสือออกมาใหม่อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ นี่ในส่วนของ reverse เนี่ยก็อาจจะแบบ ก็จะในอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นแบบเหมือนพลังงานที่เป็นแบบพวก อ๋อไม่ใช่ขอโทษ ไม่ใช่พลังงาน คือเป็นเรื่องราวของโปรเจกต์หรือว่าโครงการอะไรที่มันแบบมีความคิดสร้างสรรค์มันอาจจะถูกบล็อกในเวลานั้นเนาะ มันอาจจะยังไม่สำเร็จหรือ smooth หรือว่าแบบฉายแววออกมาซะเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะมันกลับหัวเนาะ มันก็อาจจะ drop ลงไปอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่เขาก็จะมีคำแนะนำให้นะ ว่าควรจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงนี้อย่างเงี้ยค่ะ โอเค ก็ทั้งหมด 53 ใบก็จะมี pattern คล้ายๆกัน คือ มีรูป มีหมายเลข มีรูปภาพ แล้วก็มี keyword นะคะ มีชื่อไพ่แล้วก็ keyword แล้วก็เป็น upright หรือว่าตัวหัวตั้งหัวกลับนะคะ อันนี้ก็จะช่วยทำให้เพื่อนๆเข้าใจไพ่ของเขาในแต่ละใบได้เป็นอย่างดีนะคะ ด้านหลังสุดค่ะ ก็จะเป็นเรื่องราวของผู้แต่ง ผู้เขียนไพ่ แล้วก็ผู้วาดนะคะ สั้นๆเล็กๆอยู่ด้านหลังนี้นั่นเอง โอเค ท้ายสุดก็คือจะเป็นโฆษณา <laughs> โฆษณานะคะ ว่าจะตามผลงานของผู้แต่งคนนี้ได้ที่ไหนอะไรยังไงนะคะ แล้วก็ Hay House มีผลงานอะไรบ้างนะคะ โอ้ มีเป็นแอปพลิเคชันด้วยนะคะ โอเค นี่มาให้ดูหน้าตาของผู้แต่งกันก่อน นี่นี่นี่เมื่อ 7 ปีที่แล้วนะคะ <laughs> ภาพของเขาคือคนนี้ Sandra Ann Taylor นะคะ เป็นแบบนักเขียนที่ลง New York Times ได้เป็นแบบ best selling author ด้วยเนาะตอนนั้นเขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องของQuantum Success เรื่องราวของความ success ความประสบความสำเร็จเรื่อง past life และอะไรเมื่อกี้ ที่เมื่อกี้ด้านหน้าของตัวคู่มือมีระบุไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู วันนี้มาแบบไวมากเลยเนาะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวการ์ดเขากันบ้างดีกว่าค่ะ มา โอ้โห มาอย่างแน่นมากนะคะ ตัวไพ่เนี่ย ตัวการ์ดเนี่ยค่ะ จะมีความแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีความหนา นี่ให้ดูด้านหลังของไพ่ก่อน ของการ์ดก่อน จะเป็นรูปแบบอารมณ์คล้ายๆคริสตัล อารมณ์คล้ายๆแบบพลังที่แสงอะเนาะ แสง มันดูเหมือนแสงนะคะ มันก็จะมีแบบตัวอัญมณีตรงนี้ นี่ แล้วก็มีเป็นเหมือนแสงออกมานะคะ โอเค ตัวไพ่เนี่ยจะมีความแข็งแรง มีความหนานะคะ แต่ก็ไม่ได้แบบหนามากจนเกินไปเนาะ อันนี้ก็ถือว่าตามสไตล์ของไพ่ Oracle เขานะคะ สำหรับค่าย Hay House นั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงว่าหน้าไพ่ นี่ให้ดูด้านหลังไพ่นะ ดูแล้วท่าทางน่าจะติดกันค่ะ เพราะว่าไพ่มาแบบกอดกันเป็นปึกๆเลยนะคะ เดี๋ยวกรีดไพ่คงจะยากนิดนึง โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าไพ่เขานะคะ จากใบแรกเลย ใบแรกเนี่ยพูดถึง The Sun ก่อนนะคะ ให้ดูพลังของภาพสวยไหม สวยเนาะ ตอบเอง <laughs> เนี่ยค่ะ ใบที่2 คือ Journey นะคะ เห็นไหมจะมีแบบคนกำลังเดินข้ามสะพาน แล้วก็มีแบบสัมภาระเต็มไปหมดเลยนะคะ เขาถือตะเกียงมา1อัน แล้วก็ส่องสว่าง ข้างหน้ามีไฟส่องสว่างอยู่ด้วยนะคะ ทีนี้ในส่วนตรงนี้เนี่ยเราก็จะมี เดี๋ยวนะ ขอแป๊บนึงนะคะ โอเคนะคะ ก็ใบถัดมานี่นะคะ อย่างที่บอกพอมีแสง เขามีแสงส่องลงมาอย่างนี้นะคะ ทำให้มองเห็นเส้นทางนะคะ แต่ว่าไฟก็ส่องสว่างอยู่แค่ตรงนี้เนาะ แต่ยังไงก็แล้วแต่เนี่ย journey การเดินทางนะคะ เตรียมพร้อมเต็มที่เพื่อที่จะไปผจญภัยครั้งใหม่ เห็นไหม นี่นี่นี่นะคะ โอเค ถัดมา ใบถัดมา ใบที่3 Blossoming Abundance นะ ภาพนี้สวยงามมากๆเลย ดูสิ ดูสิ เป็นเหมือนกับบึงน้ำที่มีความระยิบระยับนะคะ นี่ สวยงามไหม เอ๋ ทำไมโฟกัสมันไม่ได้เนาะ ได้ไหม โอเค ใบที่4ค่ะ พูดถึง Happy Family นะคะ ครอบครัวสุขสันต์ โอ้ มีรุ้งขึ้นนะคะ อันนี้คล้ายๆกับ 10 ถ้วย 10 ถ้วยใช่ไหม 10 ถ้วย 10 เนี่ย เหมือนเลยเนาะ แล้วก็ attachment นะคะ attachment ตัวนี้ น่ากลัวเชียวภาพนี้ แอบดูลึกลับ อันนี้นะคะ contract คล้ายๆ justice เลยเนาะ มีการเซ็นสัญญา เป็นเรื่องราวของสัญญา เอกสารต่างๆ ความเที่ยงตรง ความเที่ยงธรรม แล้วก็ community ค่ะ การรวมกลุ่มชุมชนสมาคมเนี่ย เห็นไหม สามสาวนี้เขาก็มารวมแก๊งกันอยู่นะคะ indecision ไม่รู้จะไปทางไหนดีนี่ อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ก็ไม่รู้นะคะ ก็ตัดสินใจยังไม่ได้ ภาพนี้ใบนี้ออกมานะคะ ทีนี้ในส่วนถัดมาคือ broken heart โอ้โห อันนี้ดูโหดร้ายมากเลยนะคะ แล้วก็ storm warning cornucopia นะคะ cornucopia แบบเหมือนกับความอุดมสมบูรณ์นี่เห็นไหม ดูจากภาพสิ แล้วดูแสงที่ส่องมา ทุกอย่างมันดูแบบ โห แสงสีทองกับอะไรนะ เขาเรียกอะไร ผลไม้ เต็มไปหมดเลยเนาะ อุดมสมบูรณ์มากๆนะคะ เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มาก ดูแล้วมีความสุขมากๆเลยเนาะ ภาพนี้ สวยงามเนาะ Cornucopia แล้วก็ถัดมา The Temple Path นะ ก็จะเป็นเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนที่เวลาเขาไปฝรั่งเขาแต่งงานอะไรเงี้ยเนาะ เขาก็จะขึ้นไปอยู่ตรงนี้ใช่ไหม แหม Temple Path <laughs> เป็นเส้นทางสู่ อะไรล่ะ วัด <laughs> ทางเดินของวัดนะ แล้วก็ financial constraint นะคะ โอ้ อันนี้ดูแบบไม่มี ไม่เหลืออะไรเลย ดูดิ เหลือ2เหรียญเอง นี่ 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 เขาเอา ไม่ได้อีก เอา อะไรเนี่ย ทำไมโฟกัสมันไปไม่ได้เลย โอ้ เดี๋ยวนะ เรารู้สึกโฟกัสมันเสีย <laughs> ทำยังไงไม่ให้โฟกัสมันเสีย ปลดแล้ว โอเค financial constraint เนี่ยนะคะ ก็ดูเป็นแบบ ไม่เหลืออะไรเนี่ย เหลือแค่2เหรียญเท่านั้นเอง ก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่ใบนี้ caring connection โอ้ ดูมีความแบบ ใส่ใจกัน ดูแลเอาใจใส่เนาะ ผู้ชายเขากอดผู้หญิงเอาไว้เนาะ โอบกอดไว้นะคะ แล้วก็ appreciation โอ้ ชื่นชม appreciate มากๆเลย ขอบคุณ รู้สึกดี patience นะคะ ความอดทน รอคอยนี่ เวลาเนาะ รอคอยเวลาอะไรเงี้ยนะคะ ด้วยความอดทน action ค่ะ พลังงานที่แบบ โห เหมือนแบบพุ่งทะยาน บุกตะลุย action ลงมือกระทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภาพใบนี้ออกมาแบบนั้นเนาะ Anxiety ตัวนี้เป็นเรื่องของความแบบเหมือนกับ ยังไงดี วิตกกังวลอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ดูแบบหน้าตาเขาเศร้าสร้อยมาก ดูหน้าตาเขาดูแบบเครียดๆเศร้าสร้อยเนาะ ดู กังวลอยู่ในใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะ ใบนี้ Rest and rejuvenation <laughs> rejuvenation <laughs> นะคะ เหมือนกับการฟื้นฟู การได้พักแล้วก็ฟื้นฟูบำบัดจิตตัวเองให้กลับคืนมา เห็นไหม เขาก็ใช้สมาธิเนาะในการนั่งสมาธิเพื่อที่จะ ได้พักได้ ฟื้นอะ มันเหมือนกับเป็นการ recharge จิตตัวเองหรือพลังงานให้กับตัวเองด้วยการนั่งสมาธินะคะ โอเค อันนี้ envy เป็นแบบอิจฉา เป็นคนที่แบบดูหน้าตาสิ ดูหน้าตาเป็นคนขี้อิจฉาไหมเนี่ย คนนี้ <laughs> ดูสายตาแบบแปลกๆเนาะ strategy ค่ะ strategy journal log คืออะไรเนี่ย ใบนี้ก็จะเป็นแบบการวางกลยุทธ์ เป็นการคิดกลยุทธ์อะไรต่างๆ พวกนี้นะคะ ยินยางหรือว่าหยินหยางนั่นเองนะคะ อันนี้เอาจริงๆนะ คล้ายๆ เรารู้สึกเขาคล้ายๆกับ Wisdom of the Oracle ยังไงก็ไม่รู้อะ มีความรู้สึกแบบดูไปแล้วก็ เอ้ย คล้ายๆกัน โอเค all tie up นี่ โอ้ ผู้หญิงคนนี้สวยไหม มีการแบบใส่หมวกอะไรพันไว้นะคะ โอ้ มันดูแบบ ดูอึดอัดอะ ดูแบบถูกพันธนาการเอาไว้อย่างเงี้ยค่ะ เนาะ ดูอึดอัด แต่ว่าทำไมหน้านางยิ้มก็ไม่รู้เนอะ แบบดูถูกผูกมัดเอาไว้อะไรเงี้ยนะคะ adjacent possibilities โอ้ มีให้เลือกหลายทางออกเหลือเกิน ทำไมประตูเยอะอย่างนี้นะคะ นี่นี่นี่ มีประตูเยอะมากๆเลย โอ้ แล้วก็ deceit อุ้ย น่ากลัว ภาพใบนี้ดูน่ากลัวจัง hostilities นะคะ แล้วก็ walking away victory the world the garden and the gate โอ้ สวย ว้าวว้าว นี่สวยงาม สวยงาม ผู้หญิงคนนี้สวยเนาะ door to value เป็นประตูสู่แบบ เอาจริงๆ ถ้าดูจากภาพเนี่ย คือดูแบบ ดูเป็นเงินมากเลย มีเงินแบบ โอ้ย ประตูสู่ความร่ำรวย ความสำเร็จ ความแบบ แต่อาจจะไม่ใช่แค่เงิน แต่แบบอาจจะแบบหมายถึงว่า ค่า คุณค่า หรือว่าแบบค่า คือเป็นแบบอะไรที่มันมีค่าสำหรับเราอะไรเงี้ย มันเป็นประตูสู่สิ่งเหล่านั้นน่ะนะคะ แต่อันนี้เป็น door to spirit โอ้ อันนี้เป็น door to value อันนี้เป็น door to spirit และ door to romance โอ้ มันมีหลาย door เนี่ยค่ะ door to romance แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ door to personal healing and happiness นี่เนี่ยเห็นไหมเขามีหลายประตูนะเนี่ย นี่ ทั้งหมด 4 ประตู นี่ ประตูสู่ความเรื่องราวของทางจิตวิญญาณ เรื่องราวของ value เป็นเงิน เป็นค่าของที่มีค่าอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ romance หรือเรื่องราวของความสุข ความแบบโรแมนติก เรื่องของความรักอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วก็อันนี้จะเป็นประตูสู่การแบบเรื่องราวของความสุข ความแบบเรียกว่าการบำบัดตัวเอง การดูแลรักษาตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ มีหมด 4 ประตูนี้นะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ ภาพเขาสวยดีเหมือนกันเนาะ มาค่ะต่อ first chakra โอ้ ว้าว มาแล้ว จักระก็มานะคะ มาทั้ง 7 จักระใช่ไหม ถูกต้อง ถูกต้อง นี่ค่ะ ก็จะมีทั้ง 7 จักระแหละนะคะ นี่นี่นี่จะให้ดูยังไงเนี่ย เนี่ย ครบ นี่นะคะ ใบแรก first chakra first chakra เนี่ย ก็คือ Archangel Michael นะคะ เป็นฐานราก นี่ฐานรากล่าฐานล่างก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ เขาจะเป็น second chakra จักระที่ 2 นะคะ จะเป็น Ariel นะคะ และพอจักระที่ 3 third chakra จะเป็นชามูเอลนะคะ อันนี้เขาจะเป็นจักระที่ 3 ถัดมา อันนี้เหมือนเป็นการแบบ self awareness อะไรอย่างนี้ปะ แล้วก็ถัดมาจักระที่ 4 เนี่ย พูดถึงราฟาเอลค่ะ องค์นี้นะคะ เทพราฟาเอล แล้วก็องค์จักระที่ 5 เนี้ยนะคะ fifth chakra fifth chakra เนี่ยก็คือ Archangel Gabriel Gabriel มาแล้วนี่นะคะ แล้วก็จักระที่ 6 จะเป็น Metatron ว้าวว้าวโอ้พลังสวยงามมาก ๆ เลยนะคะคนนี้ และจักระสุดท้ายจักระที่ 7อ๋อสวยสวยเป็นจักระสุดท้ายและจักระที่ 7 ก็คือเป็นอูเรียลนะคะยูเรียลยูเรียลอูเรียลนะทั้งหมด 7 จักระแล้วนะคะ นี่มาหมดเลยเห็นไหมทั้งหมด 7 จักระ สวยงามมาก ๆ เลยนะ ทุกจักระเลยนะคะนี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยสวยงามจริง ๆ นะคะ โอ้ว้าว ชุดนี้พลังงานดี ถัดมาใบที่ 42 พูดถึง woman holding a coin ผู้หญิงถือเหรียญ อันนี้ผู้ชายถือเหรียญ <laughs> เฮ้ยเขียนอันนี้ดีฮะ โอ้ ลึกซึ้งลึกซึ้งเดี๋ยวให้ดูเนี่ยอ่ะโอ้ยล้นกรอบนะคะ นี่เขามีผู้หญิงถือเหรียญ ผู้ชายถือเหรียญใช่ปะแล้วเขาก็มีแบบผู้หญิงถือหัวใจ ผู้ชายถือหัวใจ โอ้ ดูเซ็กซี่มากเลย ผู้ชายคนนี้นะคะ โอ้ เอาคนนี้ดีกว่าเนาะ ได้เงินด้วยเนาะ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่น นี่ค่ะ ก็จะมีเป็นแบบนี้นะคะ 4 อัน ถือเหรียญกับถือหัวใจนะคะ ต้องการเงินหรือต้องการความรักคะ นี่ต้องการเงินหรือต้องการความรัก ขอมาอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยได้ปะ ทั้งเงินและความรักนะคะ โอเค มาใบถัดมาค่ะ Thinking Man นะคะ The Thinking Man กับ The Thinking Woman โอ้ มาเป็นคู่เลยเนาะ มาเป็นคู่เลย มีแบบอารมณ์หยินหยางมาก <laughs> นะคะ Thinking Man ผู้ชายเขากำลังพิจารณากำลังดูใหญ่เลย ผู้หญิงก็กำลังดูหนังสือดูอะไรอย่างงี้พิจารณาอยู่นะคะ นักคิดเนาะ โอเค Angel of Balance แล้วก็ Angel of Love Angel of Strength โอ้อันนี้มี 3 อัน อ่ะ Angel 3 คนนี้นะคะ 3 องค์นี้นะคะ พูดถึง balance รักษาความ balance นะคะ แล้วก็ในเรื่องราวของความรักนะคะ เป็นเทพแห่งความรัก อันนี้เทพแห่งความสมดุลเนาะ ความรัก แล้วก็ความแข็งแกร่ง ความแข็งแรง ความแข็งแกร่งอะ อย่าเรียกว่าแข็งกร้าวดีกว่า เรียกว่าเป็นความแข็งแกร่งเนาะ อาจจะแบบมีความเข้มแข็งอยู่ภายในอย่างนี้นะคะ ตัวของ Angel ถัดมานะคะก็จะเป็น Healer of the Ages นะ แล้วก็ Healer of the Ages นะคะ The Age ว้าวเป็นการบำบัด healing เนาะ แล้วก็ Goddess of the Moon โอ้ ผู้หญิงคนนี้เหมือนที่หน้ากล่องเลยนะคะ ก็คือเป็นเหมือนกับเทพีแห่งพระจันทร์ <laughs> นึกถึงเซเลอร์มูน <laughs> ไม่ใช่ เด็กๆบอกไม่รู้จักค่ะพี่Magician นะคะ Magician and the Mirror นะคะ Magician มาพร้อมกับกระจกวิเศษด้วย <laughs> วิเศษหรือเปล่าไม่รู้แต่เป็นกระจกนะคะ โอเคค่ะ ก็จบไปแล้วทั้งหมด 53 ใบเป็นยังไงบ้าง ชอบไหมคะกับชุดนี้ ส่วนตัวแล้วเราชอบนะชุดนี้ เป็นอะไรที่พลังงานดี เพราะภาพสวย <laughs> ภาพสวยค่ะ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าส่งผ่านหน้ากล้องได้ชัดมากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่เท่าที่เห็นแล้วเนี่ย จากการดูหน้าไพ่ของเขาแล้วสวยงาม แล้วก็มีความแบบแสงเสริงต่างๆที่อยู่ในไพ่เนี่ย เป็นอะไรที่สวยงามมากๆเลยนะคะ แล้วก็ อุ้ย การสับไพ่อาจจะยากนิดนึงนะคะ มันมีความติด มีความหนืดกันของตัวหน้าไพ่อะค่ะ มันจะหนืดๆเนาะ แล้วก็เพราะฉะนั้นเนี่ย การกรีดไพ่ไม่ต้องพูดถึงเลยคงยากอะค่ะ นะจ๊ะ ก็รักษาหน้าไพ่ดีๆ อย่าไปกรีดไพ่เลย เพราะว่า หน้าไพ่สวยงามนะจ๊ะ เดี๋ยวไพ่จะเป็นรอย แล้วจะเสียใจ นี่ ไหนดูซิ ไพ่มีคำแนะนำอะไรให้กับคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้กันบ้างนะคะ ปิ้ว เอาละสิ Thinking Woman คืออะไรอ่ะ ขอตัวช่วยนะ Thinking Woman ใบที่ 47 เราไม่เน้นอ่านแบบ reverse นะ เรา ไม่ค่อยชอบอะ พอแบบมีคนเปิดไพ่ reverse ทีไรจะรู้สึกใจหายแวบแวบทุกทีเลยนะคะ เขาบอกว่า female of the wisdom and understanding ว้าว เหมาะกับแม่หมอเลยนะ <laughs> เกี่ยวไหม อ้าว คุณต้องมีพวก wisdom แล้วคุณต้องมีแบบเรื่องราวของความเข้าอกเข้าใจคนอื่นนะเนี่ย This card shows a woman holding a book นะ ผู้หญิงคนนี้เขาถือหนังสือค่ะ แล้วก็ยืนอยู่ที่หน้าบันไดนะคะ พร้อมที่จะนำคุณให้ไปสู่ความเข้าใจที่สูงขึ้น สูงขึ้น เยอะขึ้น มากขึ้นนะ ผู้หญิงคนนี้เนี่ย น่าจะเป็นเพื่อนนะ ที่จะช่วยให้คุณเนี่ย แสดงความรู้สึก คือแบบจะแสดงความรู้สึกของคุณออกมา หรือเข้าใจความรู้สึกของคุณน่ะค่ะ แล้วเธอเนี่ยก็ อาจจะเป็นครูก็ได้ที่แบบ นำความรู้ นำสิ่งดีๆเนี่ยเข้ามาสู่ชีวิตคุณนะ หรืออาจจะทำให้คุณได้เห็นทิศทางใหม่ๆ new direction ใหม่ๆก็ได้ นี่ โอ้ น่ายินดีนะเนี่ยสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่คุณอาจจะได้พบความรู้ใหม่ๆ หรือได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ทำให้คุณได้พบกับทิศทางที่มันดีขึ้น หรือว่าอาจจะได้ค้นพบเส้นทางหรือหนทางใหม่ๆ ที่มันทำให้คุณก้าวหน้ามากขึ้นนั่นเองนะคะ หรือไพ่ใบนี้ก็อาจจะหมายถึงในเรื่องราวของ โอ้ ว้าว ว้าว เป็นรักใหม่ก็ได้นะ ว้าว จะเป็นรักใหม่ดูก็ได้นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นรักใหม่กับคนที่มีลักษณะแบบเนี้ย นี่ ลักษณะแบบนี้ ลักษณะยังไง นี่ตามนี้เลย ดูลักษณะ เป็นผู้หญิงที่แบบ <chuckles> จะบอกเป็นผู้หญิงที่คงแก่เลย ไม่ ผู้หญิงที่ดูแบบ ดูฉลาด ดูมีความเข้าใจ ดูมีความแบบ รู้อะ นะคะ ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้เหมือนกัน ถ้าพูดถึงความรักเนาะ แต่เราคิดว่ามันจะมาส่ง บอกเราในมุมของความรู้ หรือสิ่งใหม่ๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ที่ทำให้คุณได้ เจอ เขาเรียกว่าเป็นกัลยาณมิตรดีไหมอาจจะเป็นกัลยาณมิตรที่จะทำให้คุณน่ะได้เรียนรู้และเติบโตเพิ่มมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความเข้าใจอะไรต่างๆ ที่ทำให้คุณ get ไอเดียขึ้นมาได้นะคะ โอเค อันนี้ก็จะเป็น ไพ่สำหรับเป็น Card of the Day เนาะ Card of the Day สำหรับคนที่มาเลือกดูคลิปนี้ละกันนะคะ ก็จะได้เป็น The Thinking Woman นั่นเองนะคะ ขอให้พบเจอกัลยาณมิตรที่ดีๆนะคะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในคลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆที่จะตามมาก็ฝากกด ติดตามกด subscribe ไว้ได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ like and share ไปเลยนะคะ โอเค ไปแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ